ตัวนี้จะเป็นฝรั่งหงปอซือนะครับ อายุ 2 ปีนะครับ ฝากยอดบนต้นตอฝรั่งคั้นน้ำ นะครับ เบอร์ 4 ก็จะเห็นว่า เป็นต้นที่เราใช้ทาบเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ ยิ่งทาบยิ่งตัดออกก็ยิ่งแตก จะเห็นว่ากิ่ง ตรงกลางเนี่ยที่มันมีการแตกใหม่เนี่ย ถ้าเราตัดจาก1กิ่งนะครับ ก็แตกออกมาเป็น3กิ่ง ก็จะเห็นว่าเนี่ยกิ่ง อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เรากำลังจะเตรียมทาบกิ่งนะครับ ก็กิ่งสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาระความรู้ที่เรียกว่าประสบการณ์ตรงจากผมเองนะครับทำเสร็จแล้วนำมาแชร์นำมาบอกกัน เพื่อให้เป็น ประเด็นเรียนรู้สำหรับคนที่สนใจแล้วกำลังจะไปทำต่อนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์กันในเรื่องของการควั่น นะครับ การควั่นเตรียมก่อนการตัดกิ่ง สำหรับการทาบกิ่งฝรั่งนะครับ หลายคนมองว่า เราจะดูได้ยังไงนะครับ ว่าฝรั่งเราเนี่ยมันพร้อมกับการทาบกิ่ง ขออภัยนะครับ เมื่อทาบกิ่งไปแล้ว มันพร้อมกับการที่ว่าเราจะตัด ต้นเนี่ยไปชำนะครับ เพื่อที่จะเป็นการขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ตรงนี้เองนะครับ ที่ผมทาบไว้นะครับ ผมใช้ระยะเวลาทาบไว้ประมาณ 45 วันนะครับ รวมๆแล้วต้นนี้น่าจะประมาณ 50 วันได้นะครับ เพราะว่าช่วงที่ฝนตกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มายุ่งเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าในการที่เราจะมาสังเกตนะครับ ว่ากิ่งพอเราทาบไปแล้วเนี่ย เราจะมาดูได้จากอะไรบ้างนะครับ ว่าข้อสังเกตว่า มันพร้อมที่จะทำการ ควั่นหรือว่าตัดได้แล้วนะครับ บางคนถามว่าเอ้าทำไมไม่ตัดเอาไปปลูกเลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ การควั่นคือการมาบอกไว้ว่าต้นนี้เธอ ฉันจะทำการตัดเธอแล้วนะเราก็จะมาทำการควั่นบอกนะครับ ซึ่งการควั่นของเราเนี่ยเราจะมาดูว่าแผล ที่เราทาบเนี่ยมันติดหรือยัง การดูแผลว่าทาบเนี่ยมันติดแล้วดูยังไงนะครับ ดูจากการปูดนะครับ จากเนื้อของกิ่งที่เราพันไว้เนี่ยบวกกับกิ่งที่ เรามาทาบเนี่ยมันประสานกันออกเป็นแนวสีน้ำตาลแล้วก็ ปูดขึ้นมาแบบนี้นะครับ กิ่งมันจะโตพองขึ้น ตัวนี้น่าจะมองไม่ชัด อันนี้กล้องน่าจะเห็นไหมนะครับ อันนี้มันดันตัวของเชือกที่ผมผูกประคองไว้เนี่ยว่าไม่ให้มันหลุดออกมา ก็จะเห็นว่า ตัวนี้มันปูดออกมา แสดงว่าเนี่ยเนื้อเยื่อมันประสานกันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันแบบระดับล่างนะเพื่อที่จะได้ดูว่า ตรงไหนเราจะควั่นยังไงนะครับแล้วเราจะดูยังไงเพื่อที่จะทำการ ควั่นบอกกิ่งฝรั่งนะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันติดหมดทุกกิ่งละ ผมก็จะทำการ ควั่นบอกแล้วว่าเนี่ยจะตัดแล้วนะ ดูตรงกิ่งนี้ดีกว่าเนาะง่ายดีตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องชูกล้องนะครับ ในช่วงที่เรา ทาบกิ่งไปนะครับเราต้องคอยมาเขาเรียกว่า มาเล็มเอาพวกเนี้ยกิ่งต้นตอออกนะครับกิ่งต้นตอก็มันจะขึ้นแบบนี้ก็คือว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้มันจะไม่ส่งน้ำไปเลี้ยงหรือว่าส่งอาหารเนี่ยไปเลี้ยง ต้นตอด้านบนเราก็ต้องมาคอยมาควั่นแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยมันปูดหมดแล้วมันปูดอย่างเงี้ยแสดงว่า พร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะควั่นนะครับเราก็ทำการอย่างกิ่งนี้เองนะครับ ให้ดูว่าจากด้านบนนะครับมาถึงตรงปลายเนี้ยถ้าเกิดใครขี้เกียจเล็งขี้เกียจวัดก็คือเอาเสมอขอบ ต้นตอที่เรามาทาบไว้นะครับเราก็ทำการเหลา เนื้อเยื่อออกให้หมดเลยเพื่อที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยง ไม่ให้ ส่งขึ้นไปที่ กิ่งด้านบนเพราะว่าเราเนี่ยจะเอากิ่งด้านบนไปขยายพันธุ์แล้วนะ เราก็จะทำการ ควั่นออกนะครับให้ตัวของ ไอ้ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยมันไม่ขึ้นไปนะครับอย่างกิ่งนี้เองก็ อยู่ด้านนี้นะครับอ่ะเพื่อที่กล้องจะไม่ต้องชู เอาเป็นตัวอย่างสัก 2-3 อันนะครับ ผมก็จะทำการควั่นแบบนี้ บางคนบอกอ้าวควั่นไม่เห็นทำเหมือนเหลาเหมือนการตอนเลย มันก็ใช้คำว่าควั่นนะครับแต่ว่า เลาะเปลือกเอาออกเฉยๆอย่างเงี้ยให้มันเห็นเนื้อไม้ขาวๆก็พูดง่ายๆเอา เนื้อเยื่อออกให้หมดนะครับตัด เนื้อเยื่อออกแค่นี้เราก็จะทำให้ ต้นเนี่ยมันไม่ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปแล้วนะครับอย่างกิ่งนี้เองก็เดี๋ยวผมก็จะทำกัน ควันมัน อันนี้เป็นฝรั่งหงเปาซือนะครับ ที่เป็นต้นแม่ที่ตั้งแต่ต้นนี้น่าจะ3 ปีแล้วนะฮะ ก็ขยายออกไปได้เนี่ย ทั้งลูกทั้งแม่เนี่ยล็อตแรกเนี่ยก็ขยายลูกมาเป็นพันกิ่งแล้วแหละ ใครที่ได้ก็คือนี่แหละต้นนี้แหละแล้วคราวนี้ผมก็ทาบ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 มันออกอย่างเงี้ยนะทาบมันออกแทบจะหมดทุกกิ่งเลยไม่ต้องหายใจกันเลย มีคนมาถามว่า มีผลขายไหมอะไรเงี้ยบอกว่าโอ้ขนาดกิ่งยังไม่มีเลยครับ <laughs> เนี่ยครับก็อย่างที่เห็น ขยายเองด้วยนะครับแล้วก็ เอาไป เรียกแบ่งปันสมาชิกที่สนใจที่ เอามาซื้อไปปลูกไว้รับประทานเองนะครับ อันนี้ก็ควั่นไล่มาแล้ว เพื่อที่ให้ตากล้องเข้าถึงเนี่ย ก็ พอเราควั่นไว้นะครับประมาณสัก1 สัปดาห์เนี่ยเราก็ทำการที่เรียกว่า มาตัดกิ่งมันไปชำได้เลยนะครับแล้วก็ควั่นออกให้หมด บางทีอ่ะไอตัวที่มันมีตามันกำลังจะแตกเงี้ยแล้วก็ควั่นให้เหนือตาหน่อยเราจะได้กิ่งเป็นกิ่งใหม่ที่แตกออกมานะครับ ก็เนี่ยแหละฮะเทคนิคของการที่ว่า การควั่นเตือนนะครับของ การทาบกิ่งฝรั่งนะครับ วิธีการหรือวิธีการสังเกตที่หลายท่านนะครับ ถามผมมาแล้วก็อันเนี้ยผมก็ได้เอามาแชร์แล้วก็เอามาตอบคำถามไปแล้วว่าการที่จะควั่นเตือนมันจะมี วิธีการสังเกตยังไงก็คือ1เนื้อปูดนะครับ2แผลประสานดีนะครับโดยมีรอยน้ำตาล3ก็คือเรามาดูได้ด้านล่างจะมีรากฝรั่งเนี่ยมัน ออกมาจากด้านล่างเพราะว่าอะไรถ้าเกิดรากมันออกมาเนี่ยแสดงว่ามันติดแล้วแล้วมันส่งอาหารเนี่ยไปเลี้ยง ลำต้นด้านบนนะครับก็แสดงว่ามันติด แผลเนี่ยมันติดกันละก็สามารถที่จะเตรียมตัดได้นะครับ หลังจากควั่นแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณ7วัน ถึง10วันนะครับแล้วแต่ถ้าใครลืมก็10วันถ้าเกิดใครไม่ลืมก็7วันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคจาก ประสบการณ์ที่ผมได้มีการทำให้เห็นทำจริงๆเนี่ยจากที่สวนนะครับเพราะว่าตอนนี้เองฝรั่งหงก็ซื้อมันกำลังมาแรง ทางสวนเราเนี่ยก็เลยจะขยายแล้วก็จะเริ่มทำผล ตลาดของผมมีคนถามว่าทำแล้วไปขายที่ไหนก็มนุษย์เงินเดือนด้วยกันนะครับไปโรงงาน 3-4 โรงงานนี้ก็คือเราผลิต เขาเรียกว่าฝรั่งที่เป็นคุณภาพอยู่แล้วเพราะว่า ทำตามที่ผมได้แชร์ไว้น่ะ รสชาติถูกปากนี่คือว่าถ้าโพสต์ ไปใน Facebook เนี่ย ลูกค้าผมก็ เดิมๆนะครับพนักงานที่โรงงานเนี่ยก็มาเอฟกันไปหมดคนนึงก็ 2-3 โลเนี่ยว่าติดใจรสชาตินะครับอันนี้ก็ จะเป็นการมาสาธิตหรือว่าการเอาประสบการณ์โดยตรงเนี่ยมาแชร์บอกนะครับในวันนี้ ยังไงใครติดปัญหาตรงไหนก็สามารถที่จะไปติดตามความรู้ได้จากเพจ เกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับตอนนี้เรามีเพจเพื่อเอาไว้เปิดเป็นช่องทางนะครับบางทีบางคนแอดมาหาผมไม่ว่าจะเป็น LINE หรือ Facebook เนี่ยจะสอบถามปัญหาอะไรเงี้ยมันเต็มมันไม่สามารถรับเพื่อนได้ก็ไปที่เพจนะครับมันรองรับการที่ เพิ่มเพื่อนได้มากมายแล้วก็ไปสอบถามส่งข้อความมาถามกันได้เลย ที่เพจ เกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะมานำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ